สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครองนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ เด็กๆเห็นข้างหลังไหมนะ วันนี้พบข้างหลังครูบุ๋มแปลกๆไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ คุณครูก็ช่วยกันจัดสถานที่ให้เข้ากับ เทศกาลแล้วก็หน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า วันขึ้นปีใหม่หรือว่าหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้มันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับความหมายของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือว่าเป็นวันแรกของพุทธศักราชใหม่ของพศนั้นๆนะคะ ก็คือว่า1ปีจะมีเดือนธันวาคมใช่ไหมคะ พอ 31 ธันวาคมไปแล้ว ขึ้นไปอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 1 มกราคม ฉะนั้นวันขึ้นปีใหม่ก็จะตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกๆปีนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่จะนิยมทำกันในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือก็จะมีการไปทำบุญที่วัดนะคะ เด็กๆก็ไปทำบุญที่วัดกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ จะเห็นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าตอนที่ว่าเรามาโรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆห่อของขวัญมาเพื่อจับฉลากแลกกันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรา
誰かの声がする。
ไม่ได้เปิดเรียนเพราะโควิดนะ
誰かをずっと呼んでいる。
คุณครูก็ช่วยกันจัดสถานที่แล้วก็มีจับของขวัญแลกกันด้วยนะคะนี่นะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めてる。
แหม เห็นไหมคะ เราก็จะมี การแลกของขวัญกันหรือไม่ก็ เราอาจจะซื้อของขวัญหรือว่าซื้อกระเช้าดอกไม้ผลไม้ไปให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ถึงแม้ว่าศูนย์เด็กเล็กของเราจะเปิดเรียนในสถานศึกษาไม่ได้แต่โลกออนไลน์ของเรายังสื่อสารกันได้นะคะ ในปีใหม่นี้ครูทาก็ขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ เด็กๆก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ Happy New Year ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะครูสุนะคะสำหรับคลิปนี้เด็กๆก็มาได้มาเจอครูสุนะคะคลิปก่อนๆอาจจะเจอ คลิปการสอนของครูบุ๋มนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้มันเป็น วันขึ้นปีใหม่นะคะคุณครูก็เลยถือโอกาสที่จะมาสวัสดีปีใหม่เด็กๆนะคะแล้วก็อวยพรปีใหม่ก็ขอให้เด็กๆทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะมีความสุขโชคดีในปีใหม่ค่ะ Happy New ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูเล็กอีกแล้วนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่นี้ครูเล็ก ขออวยพรให้เด็กๆมีความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็ขอผู้ปกครองเลยค่ะและถ้าเด็กๆอยากจะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดขับรถให้ผู้ปกครองขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะอุบัติเหตุนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
เด็กๆและผู้ปกครอง สัปดาห์นี้ก็มาเจอคุณนกนะคะ คุณนกจะมาอวยพรปีใหม่ให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครอง ปีใหม่นี้ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆมีความสุขนะคะ ถ้าร่ำรวยแล้วอย่านึกถึงก็นึกถึงครูทักด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูแนทสวัสดีปีใหม่กับเด็กๆนะคะ ปีใหม่นี้คุณครูแนทขอให้เด็กๆมีความสุข และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และของครูแนทนะคะ แล้วก็ปีใหม่ไปเที่ยวไหนก็ระวังตัวเองด้วยนะคะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้วค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีปีใหม่ครับเด็ก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับครูบุ๋มนะคะก็จะอวยพรปีใหม่ให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรักษาตัวเองให้ดีออกไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสนะคะเพราะว่าโควิดมันยังอยู่นะคะแล้วก็ขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีมีความสุขมากๆนะคะได้ของขวัญจากผู้ปกครองเยอะๆเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ